สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม และหลุดเข้าไปในหนองน้ำของพวกชาวบ้าน มันได้ทำการเข่นฆ่าและกัดกินพวกชาวบ้านไปเป็นจำนวนมาก จนทางการจะต้องส่งคนมาจัดการกับเรื่องนี้ แต่พวกเขาทุกคนไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไรสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Frankenfish แต่ก่อนที่จะไปรับชมสปอยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนนากมาที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ในขณะที่จอห์นชายแก่ท้องถิ่นกำลังขับเรือออกไปหาปลาซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาที่ทำมาตลอดหลายปี แต่ทว่าครั้งนี้จอห์นกลับถูกสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งจู่โจมใส่เขา และมันได้ลากจอห์นลงไปกินในน้ำอย่างสยดสยอง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แซมเจ้าหน้าที่นิติเวชที่กำลังทำการชันสูตรศพไขคดีฆาตกรรม หัวหน้าของเขาได้เข้ามาบอกกับแซมว่า หลังเสร็จคดีนี้แล้วเขาจะต้องเดินทางไปที่อีกฟากหนึ่งของเมือง เพราะที่นั่นมีคนตายจากการถูกสัตว์ทำร้าย แต่ดูจากสภาพศพแล้วพวกเขาเดาไม่ออกเลยว่ามันมาจากสัตว์ชนิดอะไร และอีกอย่างหนึ่งแซมเติบโตมาที่นั่นอาจจะพอสื่อสารกับพวกชาวบ้านรู้เรื่อง เช้าวันรุ่งขึ้นแซมจะได้เดินทางไปดูศพด้วยตาของตัวเอง ซึ่งตำรวจในพื้นที่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการถูกจระเข้กัด แต่แซมก็บอกตำรวจว่านี่ไม่ใช่ร่องรอยของฟันจระเข้ มันดูใหญ่และก็แหลมคมมากกว่านั้นมาก แซมจึงได้บอกให้เจ้าหน้าที่พาเขาไปดูที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เรือแซมก็ได้เจอเข้ากับแมรี่นักชีววิทยาจากกรมสัตว์น้ำที่จะมาเป็นคู่หูของเขาในการช่วยสืบสัตว์ที่ทำร้ายคน เจ้าหน้าที่ได้บอกทั้งคู่ว่าพวกเราจะต้องรีบเดินทาง เพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นบึงหนองน้ำเล็กๆที่อยู่ห่างจากชุมชนประมาณ 5 กิโล หลังจากที่ขับเรือไปได้สักพักแซมก็รู้สึกสบายใจกับสภาพแวดล้อม ครั้งหนึ่งเขาเคยเติบโตอยู่ที่นี่และคุ้นชินกับมันเป็นอย่างดี ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกกับทั้งคู่ว่ากำลังเข้าสู่เขตน้ำลึกแล้ว แต่เพียงแค่ครู่เดียวพวกเขาก็ได้พบกับซากจระเข้ขนาดยักษ์ที่ถูกสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ามันมากกัดจนขาดเป็น2ท่อน แซมที่ไม่เคยเห็นร่องรอยแบบนี้มาก่อนจึงได้บอกกับแมรี่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่สัตว์ตามธรรมชาติจะกัดจระเข้ตัวนั้นจนขาด2ท่อนได้ นี่น่าจะเป็นฝีมือเล่นตลกของใครสักคนที่พยายามจะแกล้งพวกเรา เพื่อไม่ให้คนแปลกหน้าลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่หาปลาของพวกเขา ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับเอลเมอร์ชายคนหนึ่งที่กำลังหาปลาอยู่ แซมกับแมรี่จึงได้แนะนำตัวกับเอลเมอร์และบอกว่าพวกเขามาตามสืบคดีเกี่ยวกับการตายของจอห์นเขาอยากไปเห็นบ้านของจอห์นรวมไปถึงผู้คนที่คบค้าสมาคมอยู่กับจอห์นด้วย เอลเมอร์จึงได้พาทั้งคู่เดินทางไปยังชุมชนแพลอยน้ำที่นั่นเอลเมอร์แนะนำให้พวกเขาได้รู้จักกับบ๊อบบี้และโลแลนด์คู่รักที่ชอบเปลือยกายอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่แคร์หน้าอินหน้าพรหมอีกคนก็คือริคาโดนายพรานและทหารผ่านศึกในสงครามเวียดนาม ซึ่งเขานี่แหละเป็นคนที่ไปเจอศพของจอห์นในวันนั้น แต่เอลเมอร์ก็เตือนทั้งคู่ว่าริคาโดเป็นคนที่ดูน่ากลัวอย่าไปสุงสิงด้วยจะดีกว่า เอลเมอร์ได้พาแซมกับแมรี่ไปที่แพของกอเลียและเอลิซาซึ่งทั้งคู่เป็นภรรยาและลูกสาวของจอห์น โดยมีชายหนุ่มที่ชื่อว่าแดนอาศัยอยู่ใกล้ๆกันกับที่นั่นด้วย ซึ่งเขาก็พยายามตามจีบเทลไลท์เทลคือเอลิซาอยู่นานแต่เธอก็ไม่เล่นด้วย กอเรียได้บอกกับทั้งคู่ว่าหลังจากการตายของจอห์น เธอกับลูกสาวตั้งใจจะย้ายกลับเข้าไปอยู่ในเมือง กอเรียที่มีอาชีพเป็นแม่หมอวูดู ได้เล่าคำทำนายให้แซมกับแมรี่ฟังว่าสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดในบริเวณนี้ มาพร้อมกับเรือลำหนึ่งที่ถูกพัดขึ้นฝั่งเมื่อ3 เดือนก่อน ไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นตามมา ซึ่งเธอก็พยายามเตือนสามีเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ยอมเชื่อ จนในที่สุดสามีของเธออย่างจอห์นก็ถูกมันเล่นงานจนตาย แซมจึงได้ถามกอเรียว่าแล้วเรือลำนั้นอยู่ที่ไหนตอนนี้ กอเลียก็เลยบอกว่าเอลเมอร์สามารถพาพวกคุณไปดูได้ เอลเมอร์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงพยายามบ่ายเบี่ยงว่าเขาจะต้องไปหาปลาต่อ กอเรียจึงได้เอาเครื่องรางมอบให้กับเขาและบอกว่าเขาจะไม่เป็นอะไร จึงทำให้เอลเมอร์ยอมพาแมรี่กับแซมเดินทางไปที่เรือลำนั้น ทันทีที่พวกเขาไปถึงพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับเรือประมงลำใหญ่ที่จอดอยู่ริมฝั่ง เอลเมอร์ที่กลัวจึงไม่ยอมขึ้นไปบนเรือด้วย จึงปล่อยให้แซมกับแมรี่ขึ้นไปสำรวจเรือกันสองคน พวกเขาทั้งคู่ดันเผลอไปเปิดตำแหน่งบอกพิกัดเรือ ซึ่งมันได้ส่งสัญญาณกลับไปยังเจ้าของเรือที่แท้จริง จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับซากลูกเรือที่ตายส่งกลิ่นเหม็นเน่าอย่างน่าสยดสยอง แมรี่ได้เห็นภาพแบบนั้นกับตาของตัวเองจึงทนไม่ไหวและรีบออกมาอ้วกข้างนอก นอกจากนี้เธอยังได้พบกับเกล็ดปลาขนาดใหญ่ที่ดูยังไงแล้วก็ไม่น่าจะใช่ปลาท้องถิ่น หลังจากที่ได้เบาะแสมาพอสมควรแล้วทั้งแซมกับแมรี่ก็กลับขึ้นเรือ แต่ทว่าแมรี่ก็ดันสะดุดล้มจนเผลอผลักเอลเมอร์จนตกน้ำไป เจ้าสัตว์ประหลาดที่ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆจึงได้งับขาของเอลเมอร์ ก่อนที่มันจะดึงร่างของเขาลงไปกินใต้น้ำต่อหน้าต่อตาของแมรี่และแซม แซมที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้รีบขับเรือกลับไปที่แพและบอกข่าวร้ายให้กับกอเรียรู้ จากนั้นพ่อก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนตัน หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งของเรือเขาจึงได้รีบโทรไปบอกกับเจฟเจ้านายของเขา แอนตันได้รายงานกับเจฟว่าเจอพิกัดของมันแล้ว เจฟจึงได้สั่งให้แอนตันเตรียมคนออกไปล่ามันกลับมาทันที ตกเย็นวันนั้นทั้งแซมและแมรี่ได้ทานอาหารร่วมกันกับทุกคนภายในแพ แซมได้บอกกับแมรี่ว่าเขาเติบโตอยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะได้ดิบได้ดีทำงานเป็นนิติเวช เอลิซาที่รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาแซมเป็นอย่างมากจึงได้บอกว่า เธอจำหน้าแซมได้แซมเป็นอดีตนักกีฬาฟุตบอลของทีมมหาลัย กอเรียจึงได้พูดเสริมลูกสาวต่อไปอีกว่า เอลิซามักจะมาเล่าให้แม่ฟังอยู่บ่อยๆว่าเธอตกหลุมรักรุ่นพี่คนหนึ่ง อีกทั้งเธอยังพยายามคะยั้นคะยอแม่ให้ทำของใส่เขา จนมาถึงตอนนี้เธอเพิ่งได้รู้ความจริงว่าคนคนนั้นก็คือแซม ทางด้านของแดนที่รู้ว่าเอลิซาตกหลุมรักแซมมาก่อนเขาก็ทนไม่ได้ เขาจึงได้แสดงอาการไม่พอใจอย่างไร้มารยาทจนเอลิซาต้องรีบไปปรับทัศนคติ จากนั้นแมรี่ก็ไปนั่งเล่นกับเอลิซาและถามว่า ทำไมเอลิซายอมให้ผู้ชายห่วยแตกแบบนั้นเทียวไล้เทียวขืดเธออยู่ได้ เอลิซาก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่ความต้องการของเธอ แต่แดนเป็นเจ้านายในที่ทำงานของเธอเธอจึงปฏิเสธเขาไปไม่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเขาคงจะไล่เธอออกแล้วเธอกับแม่ก็ไม่มีงานทำ ในขณะที่โรแลนด์กำลังนั่งสบายอารมณ์อยู่บนดาดฟ้า จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระแทกที่ดังมาจากใต้แพของเขา เขาจึงได้ยื่นหัวออกไปชะโงกดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่โรแลนด์จะถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นพุ่งเข้ามางับหัวของเขาจนขาดกระเด็น บ๊อบบี้ที่เห็นภาพแบบนั้นกับตาของตัวเองจึงได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา เมื่อทุกคนตามเสียงของบ๊อบบี้ออกมาดูก็พบว่าบ๊อบบี้พยายามจะพายเรือหนีไป แต่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จู่โจมใส่เรือของบ๊อบบี้จนพลิกคว่ำ คนที่เห็นเหตุการณ์จึงพยายามจะยิงเข้าใส่สัตว์ประหลาดเพื่อช่วยชีวิตบ๊อบบี้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็กระโดดงาบบ๊อบบี้ไปกินด้วยอีกคน แซมที่เห็นว่าแพน่าจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว จึงบอกให้ทุกคนรีบลงเรือหนีไป ซึ่งริคาโดก็ปฏิเสธและบอกว่าเขาต้องการจะอยู่ที่นี่เพื่อสู้กับมัน แต่ในขณะที่แซมกำลังจะไปสตาร์ทเรือเรือก็พลิกคว่ำอีก จึงทำให้แมรี่รู้ได้ทันทีเลยว่ามันจู่โจมทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้ เอลิซาจึงได้เสนอตัวว่าเธอจะโหนสลิงไปที่แพของบ๊อบบี้ ซึ่งเป็นแพที่มีเครื่องยนต์จะได้สตาร์ทและพาทุกคนหนีไปได้ แต่เมื่อเอลิซาโหนสลิงไปได้สักพักสลิงก็ดันมาขาดระหว่างทางพอดี จึงทำให้เธอตกลงไปในน้ำและเจ้าสัตว์ประหลาดก็พุ่งเข้ามาจู่โจม แซมจึงได้ชักปืนของเขาออกมาแล้วรัวกระสุนใส่มันจนหมดแม็ก ซึ่งนั่นก็แค่ทำให้มันว่ายหนีไปส่วนเอลิซาก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เอลิซาได้ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ที่แพของบ๊อบบี้ดูปรากฏว่ามันสตาร์ทไม่ติด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอโหนสลิงมาเสียเที่ยวฟรีๆ แถมยังต้องอยู่บนแพนี้ตามลำพังอีกด้วย ทางด้านของริคาโดเขาก็ได้ใช้ตะขอเกี่ยวปลาตัวใหญ่ แล้วใช้มันเป็นเหยื่อล่อสัตว์ประหลาดให้พุ่งเข้ามาจู่โจมเขา สัตว์ประหลาดจึงได้พุ่งขึ้นมาจู่โจมใส่ริคาโดและกระโดดขึ้นมาบนแพ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาได้เห็นตัวจริงๆของมันเป็นครั้งแรก ริคาโดที่ได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับมันตัวต่อตัวจึงได้จัดการลั่นไกใส่มัน เขาสามารถปลิดชีวิตเจ้าสัตว์ประหลาดได้สำเร็จและควักหัวใจของมันออกมากิน เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับจอห์นเพื่อนรักของเขาที่ถูกมันฆ่าตาย แต่ทว่าริคาโดไม่รู้เลยว่ามีสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่กว่า ได้กระโจนขึ้นมาจากน้ำและกัดกระชากหัวใจของริคาโดไปเพื่อเป็นการแก้แค้นให้เพื่อนมันเหมือนกัน ร่างของริคาโดได้ล้มทับเตาไฟจนทำให้แพเกิดเพลิงไหม้ ส่วนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้ลากศพของริคาโดลงไปกินในน้ำ ทุกคนที่ได้เห็นภาพแบบนั้นกับตาก็รู้สึกแปลกใจมากๆ ว่ามันคือปลาอะไรกันแน่สามารถกระโจนขึ้นมาหายใจบนบกได้ด้วย แมรี่จึงได้บอกทุกคนว่ามีปลาสายพันธุ์หนึ่งจากทวีปเอเชีย ที่สามารถอาศัยอยู่บนบกได้โดยที่ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว แต่พวกมันกลับอยู่รอดได้นานนับเดือน ทางด้านของเอลิซาที่เสื้อเปื้อนเลือดเธอจึงได้รีบเอาเสื้อไปซักที่ห้องน้ำกลิ่นเลือดจากเสื้อของเอลิซาได้ล่อให้เจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาจู่โจมใส่เธอ เอลิซาจึงได้พยายามจะเอาชีวิตรอดโดยการหนีขึ้นไปที่ดาดฟ้า แมรี่ได้บอกกับทุกคนว่าจะขอเวลาคิดสักครู่ เธออาจจะหาหนทางรับมือกับเจ้าปลาชนิดนี้ได้ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำปืนลูกซองที่อยู่ในกองไฟของริคาโด ก็ดันลั่นออกมาทำให้กระสุนพุ่งเจาะหัวของแมรี่จนตายคาที่ แดนที่เห็นภาพแบบนั้นก็สติแตกเอาแต่นั่งกินเหล้าไม่ยอมพูดยอมจากับใคร แซมจึงต้องรีบเข้ามาปรามเขาและบอกว่าต้องมีสติเอาไว้ให้มาก ไม่นานถังแก๊สที่เรือของริคาโดก็ระเบิด จนทำให้เอลิซานั้นกระเด็นตกลงไปในน้ำฟากของเจฟกับทีมนักล่าที่ตามพิกัดมา แล้วได้ยินเสียงระเบิดพอดีจึงได้รีบมุ่งหน้ามาที่แพลอยน้ำทันที แซมที่เห็นเอลิซาหมดสติลอยคออยู่ในน้ำเขาจึงได้กระโดดตามลงไปช่วย กอเรียที่เห็นว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นกำลังพุ่งมาจู่โจมใส่ลูกสาวของเธอ เธอจึงได้จัดการกรีดมือเพื่อใช้เลือดล่อมัน เมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นกอเรีย เธอจึงได้รีบหนีเอาชีวิตรอดขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ทว่ามันก็สามารถไล่ตามเธอมาได้และงับเธอจนขาดสองท่อน เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นพยายามกัดทุ่นลอยน้ำจนทำให้แพจมลงเรื่อยๆ แซมจึงได้พยายามปีนลงไปที่ชั้นล่างเพื่อหาอาวุธของริคาโด จนทำให้เขาได้เจอกับปืนพลุไฟที่มีกระสุนแค่นัดเดียวเท่านั้น จากนั้นไม่นานกลุ่มของเจฟก็มาถึง แต่พวกเขาก็ถูกจู่โจมโดยสัตว์ประหลาดทันทีจนทำให้เรือแตก มีหนึ่งคนในพวกของเจฟถูกมันเล่นงานจนตาย ส่วนคนที่เหลืออยู่ก็พยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำกลับไปที่แพ เจฟได้เฉลยความจริงกับทุกคนว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกเรียกว่า Frankenfish ต้นแบบมันคือปลาช่อนสายพันธุ์หนึ่งจากประเทศจีน ที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมรวมเข้ากับปลาดุร้ายหลายๆชนิดรวมกัน มันสามารถอยู่บนบกได้นานนับเดือน และเดินไปมาด้วยครีบอันทรงพลังของมัน แซมจึงได้ถามกับเจฟว่าถ้ามันดุร้ายขนาดนั้นคุณนำเข้ามันมาทำไม เจฟจึงได้เฉลยความจริงว่าสาเหตุที่เขานำเข้า Frankenfish มา ก็เพื่อสถานการณ์แบบนี้แหละที่เขาตั้งใจเอาไว้ เขาต้องการจะล่ามันเพื่อความสนุกสนาน ยิ่งสัตว์ตัวนั้นดุร้ายและแข็งแกร่งมากแค่ไหนมันยิ่งสะใจเวลาที่เราฆ่ามันได้ พูดยังไม่ทันขาดคำเจ้า Frankenfish ก็พุ่งเข้ามาจู่โจมใส่แอนตัน เจฟจึงได้จัดการยิงลูกดอกยาสลบใส่มันแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นอะไรเลย แซมที่เห็นแบบนั้นจึงได้จัดการยิงปืนพลุเข้าใส่มันจนทำให้มันรีบหนีไป เจฟที่เห็นแบบนั้นจึงได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะตามไปล่ามัน ซึ่งนั่นก็ทำให้แซมเอลิซารวมไปถึงแดนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะขึ้นเรือไปกับเจฟดีกว่าอยู่บนแพที่กำลังจะจม พวกเขาได้ตามรอยเจ้า Frankenfish จนกระทั่งมาถึงตอนเช้า และได้พบกับพื้นที่ลุ่มขนาดใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นรังของมัน เจฟที่ไม่กล้าลุยเดี่ยวเข้าไปจึงใช้ปืนข่มขู่ให้แซมเดินนำหน้าเข้าไป ส่วนเอลิซากับแดนที่ถูกทิ้งเอาไว้บนเรือก็จัดการต่อสายตรง เพื่อรอแซมกลับมาและพวกเขาจะได้หนีไปด้วยกัน เมื่อแซมเดินเข้าไปในถ้ำสักพักเขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่นอนนิ่งเพราะได้รับบาดเจ็บ เจฟจึงได้บอกกับแซมว่ามันบาดเจ็บอยู่เราจะไม่ฆ่ามันและจะจับมันกลับไปแบบเป็นๆ แซมที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเขาไม่เอาด้วยคนถ้าจะฆ่าเขาก็ฆ่าเลย แต่เขาไม่มีทางเข้าใกล้มันมากไปกว่านี้แน่ เจฟจึงได้ปล่อยตัวแซมกลับไปและเข้าไปจัดการกับเจ้า Frankenfish ด้วยตัวเอง เมื่อแซมเดินกลับมาเอลิซาก็สามารถต่อสายตรงเรือได้สำเร็จ ที่ภายในถ้ำจู่ๆเจ้า Frankenfish ก็ได้สติกลับคืนมา แล้วจัดการจู่โจมใส่ลูกน้องของเจฟจนตาย เจฟที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้รีบหนีกระเสือกกระสนกลับมาที่เรือ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ทันและเขาก็ถูกมันจู่โจมจนตายไปด้วยอีกราย เจ้า Frankenfish ที่ในตอนนี้กำลังโมโหสุดขีด ได้ว่ายน้ำตามเรือของแซมมาและพุ่งชนเรือจนทำให้แดนกระเด็นตกลงไป แซมจึงได้จัดการถอดตะแกรงของใบพัดเรือออก แล้วบอกให้เอลิซาขับเรือพุ่งเข้าชนตอไม้เลย เอลิซาจึงได้จัดการหักหัวเรือเข้าใส่ตอไม้ จากนั้นเธอกับแซมก็รีบกระโดดหนีลงจากเรือก่อนที่เรือจะพุ่งเข้าชนตอไม้ เจ้า Frankenfish ที่ว่ายน้ำตามมาอย่างรวดเร็วก็เบรกไม่ทัน จนทำให้ร่างของมันพุ่งเข้าชนใบพัดเรือจนชิ้นส่วนถูกปั่นกระจัดกระจาย เอลิซากับแซมได้ตกลงที่จะคบหากันในเวลาต่อมา ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ที่ end credit ของเรื่องแดนที่ยังไม่ตาย ก่อนที่เขาจะเห็นอะไรบางอย่างที่ตัวเล็กๆเคลื่อนไหวไปมา ซึ่งมันก็คือพวกลูกๆของเจ้า Frankenfish นับร้อยตัว ที่ค่อยๆคลานเข้ามารุมกัดกินร่างของแดนจนตายคาที่ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้โดยสมบูรณ์ครับ ตัวหนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2004 และทิ้งปมเอาไว้เหมือนกับว่าจะมีภาคต่อ แต่นี่ก็ 22 ปีผ่านมาแล้วภาคต่อก็ยังไม่โผล่มาสักที ป่านนี้เจ้าพวกลูกๆหลานๆของเจ้า Frankenfish คงจะมีขนาดใหญ่เท่าเรือไปแล้วละมั้งครับ เห็นว่าเป็นหนังสยองขวัญสัตว์ประหลาดเกรดบีแบบนี้ แต่ทว่าเนื้อเรื่องของมันก็สนุกใช้ได้ มีทั้งความลุ้นระทึกและความโหดแบบจัดเต็ม เป็นหนังสยองขวัญแนวสัตว์ประหลาดอีกเรื่องที่ผมมักจะหยิบขึ้นมาดูบ่อยๆเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Frankenfish ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ